ตักเราลองตัก
อันนี้ตัวละเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ถ้าเราชอบตัวไหนเราก็เลือกได้เลยแล้วอย่างแบบเราเลือกต่างอันมาอยู่ด้วยกันได้ไหมปลา
ตักรวมกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้
อันนี้ตัวละเท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาไหมพวกเอาไหนไหม
เอองั้นเอาอันนี้ดีกว่าเอาสักสองตัวมาเธอให้เขาเป็นคู่กันโอเค
อันนี้เธอเอาตัวไหน
ฉันเอาเอาตัวนี้ละกันน่ารักดีนะหัวแดงๆ
นางว่ายหนี นางว่ายหนี
ตักเบาๆนะ
ตัวนั้นทอง
โอ้ตัวนี้คือท้องเหรอ
ว้าย
ว้าว
นางโฟกตาดีมาก
อ่างั้นอีกตัวหนึ่งแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเมียใช่ไหมครับพี่แนะนำตัวผู้หน่อยได้ไหมครับ
ตัวผู้บ้านนี่ปะเรา
ตัวผู้น้องจะเป็นจอกระโดงหลังสูง
อ่าตัวนี้ไงนี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้นี่เออตัวนี้ก็สวยนะ
กระโดงหลัง อุ้ยว่ายไวมาก
ค่อยๆค่อยๆตักค่อยๆ น้องบอกว่าไม่อยากไปอยู่ด้วย
เฮ้ยตักไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม คนละตัวปะ
คนละตัว
คนละตัว
อุ้ยพี่เขาไวมากเลยอ่ะ
อ่าได้แล้วนี่
ได้แล
อ่าน้องเป็นคู่กัน
้ ว เป็นตัวผู้กับตัวเมีย